มึงดากกบออกว่ะ วันนี้เขาก็มาปฐมพยาบาลให้มันครับเอา cotton bud ไหมพ่อ อย่าดิ้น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  นี่พี่น้อง เห็นบ่
อืม
โอ้ยมันดิ้นแห้งเลยล่ะ โอ้ย เอามือหนึ่งจับขานี้ไว้ วางไว้ cotton bud จับแน่นๆ โอ้ย ก็บ่จับแน่นๆเนาะมันดิ้นแหม
ดีดแฮงเนาะ
จับแน่นๆ
อืม มันเจ็บ โอ้ยพ่อก็จิ้มเป็นตาย้านแท้ อุ๊ยเฮ็ดมันแฮงแท้ เจ็บแท้ด้วยงูผู้ขี้แล้วอยู่ในหัว โอ้
สวนดากมันตัวนี่
ดึงออกไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันสิออก โอ้ย กระแจกดิ้นอีหยังเนาะ โอ้ย ดิ้นว่าซั่นยังว่าสิเอาใส่เข้าให้นี่แหม
ฮีดดากมันติ ฮีดให้มันกลับคืนติ
แม่น ได้จักนาทีไฟ
26
เดี๋ยว เอาไปใบค่อยๆมันสิเข้าหรือ เรียบร้อย ให้กระเซ้าเปลี่ยนเดี๋ยว ตัวนี้ที่มันบอกว่าดื้อๆนะอันนี้ดู มันนี่ละให้พ่อจับดูให้พ่อจับดู ไม่ให้พ่อเบิ่งดู ไม่ให้พ่อเบิ่งจังโตดู อย่าดิ้นอย่าดิ้นให้พ่อเบิ่งดูโอ้ยพ่อจับเนี่ย โอ้ย มาให้พ่อจับเนี่ย แขนพ่อก็แห้งบ่ดีอยู่ แหละเอ้ยอีนี่ที่มันบอกว่าดื้อดื้อดื้อนะฮะ มึงรู้เนี่ย ฮะ อันนี้ที่มันบอกดื้อๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเบื้องหน้ามันดูเนี่ยมันบอกว่าดื้อๆเนี่ย ตัวนี้มันว่า เนี่ย ที่บอกว่าดื้อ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 นักดื้อหนาเนี่ยตัวนี้เหรอ นี่เหรอที่มันบอกดื้อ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 เนี่ย เอาไป เอามึงมันพุงกูนะ อีกตัวนึงนะมันจะห้องคือยัง เด็กน้อยนี่มันอยู่ใส่กูเนี่ย ไปละ